อย่าเพิ่งซื้อกาวดักหนูเด็ดขาดถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ นี่คือกาวดักหนูพลังกระทิง ไม่ใช่สิ นี่มันแรดนี่ เอ้ยเอ้ยดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอส ไอ โอ เก้าพันหนึ่ง ด้วย เคยซื้อกาวดักหนูที่อื่นมาแล้ว เวลาแกะเปิดนิ้วเรามักจะชอบไปโดนกาวตรงขอบทุกที แต่รุ่นนี้หมดห่วงเลยครับ เขาทำขอบกระดาษออกมาให้อย่างดี พอดีกับนิ้วในการจับเลย แถมยังมีเม็ดอาหารเล็กๆ ล่อน้องๆหนูๆเข้ามาด้วยนะครับ สมมุติว่ากระดาษทิชชู่ก้อนนี้เป็นหนูละกัน ผมจะจำลองสถานการณ์ที่มีน้องหนูกำลังหิวโซเดินหาอาหารอยู่ แล้วมาเจอกับเม็ดขนมบนแผ่นนี้พอดี เลยรีบวิ่งเข้ามาหาโดยไม่ทันระวัง ปรากฏว่าเรียบร้อยครับ ติดกับดักเข้าเต็มเปา หนูเสร็จพี่แน่คืนนี้ แล้วคือหน้าบ้านผมเป็นป่าพงไพรที่หนูๆชอบมาหลบกันซะด้วยสิ ไหนจะวิ่งตรงริมขอบกำแพงอีก หรือวิ่งตามรางระบายน้ำด้วยนะ แถมบางทีก็เห็นเป็นหนูนินจาไปวิ่งราวเหล็กข้างบนด้วย บอกเลยว่าไม่ไหวแล้วจริงๆกับน้องหนูตัวป่วน ต้องหาวางกาวล่อน้องซะแล้วล่ะ อย่าโกรธพี่เลยนะหนู พี่ทำไปเพราะจำเป็นจริงๆ
ใครที่สนใจกาวดักหนูพลังแรดโหดๆแบบนี้ ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ แล้วที่บ้านใครมีปัญหาเรื่องหนูแบบผมบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ถ้าไม่อยากพลาดของเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกัน เฮ้ย โอ้โห เกือบโดน ใครมาวางตรงนี้วะเนี่ย